สวัสดีครับ วันนี้เราจะสร้างบัญชี Facebook ให้มาอยู่หน้าเดสก์ท็อปของจอโน้ตบุ๊กนะครับทำยังไงเรามาดูกันนะครับ เราจะสร้างทางลัดนะครับ คือก่อนอื่นเราก็เข้ามาตรงที่ Facebook ของเรานะครับ นี่คือ Facebook ของผมนะครับนะครับ เข้ามาตรงนี้ก่อน บัญชีของเรา ตรงนี้ก็เป็นบัญชีของผมนะครับ ก็ผมก็จะมาก๊อปชื่อผมเข้าไปก่อน คลิกขวานะครับ คัดลอกนะครับ จากนั้นนะครับมาตรงที่ สาม จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือก เลือกตรงหัวข้อเครื่องมือเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มามาตรงทางลัดตรงนี้นะครับเนี่ยครับปึ๊บเราต้องการใช้โลโก้นี้นะครับโลโก้ Facebook นะครับ เราก็ติ๊กถูกนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อของเราลงไปนะครับ สร้างนะครับ เราก็ปิดหน้าจอเลยครับ จากนั้นนะครับนี่ครับ Facebook ของเราก็จะอยู่ตรงหน้าเดสก์ท็อปนะครับ คือหน้าเดสก์ท็อปโน้ตบุ๊กเนี่ยเราสามารถเข้าโดยตรงเลยนะครับผม เราแค่เปิดโน้ตบุ๊กขึ้นมา เราก็สามารถเข้า Facebook ตรงนี้ได้เลย ดูนะครับ ผมจะคลิกให้ดูนะครับ คลิกสองครั้งนะครับ นี่ครับ ก็จะมาเข้ามาตรง Facebook ของเราเลยนะครับผมนะครับ ก็สามารถเล่นเฟซได้อย่างง่ายดายนะครับ ดูผมจะปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาคลิกเปิดอีกครั้งหนึ่งนี่ครับ ไม่ต้องมาล็อกอินนะครับ เพราะว่าผมได้ล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการสร้างทางลัดวิธีการเข้า Facebook นะครับ Facebook ส่วนตัวนะครับ โดยให้มันหน้าจอนะให้ทางลัดเนี่ยให้มาอยู่ตรงที่หน้าเดสก์ท็อปของโน้ตบุ๊กนะครับ หรือว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเผื่อเป็นประโยชน์นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม